สวัสดีค่ะ Good Taste นะคะไส้กรอกอีสานสาขาเซ็นทรัลศรีราชาค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ของเรานะคะเป็นไส้กรอกอีสานที่ไม่มีบอแรกนะคะ ไม่ผสมแป้งแล้วก็มีอย.ทุกตัวนะคะ มีทั้งหมด แปด รสชาติค่ะ อร่อยได้ไม่จำเจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสเปรี้ยวนะคะ อันนี้เป็นยอดฮิตของเราเลยนะคะ หรือวุ้นเส้นค่ะ ก็จะมีทั้งหมูและวุ้นเส้นนิดๆนะคะ ต่อมาเป็นข้าวค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิหนังกรอบนะคะสำหรับท่านที่ชอบหนังกรอบๆต้นตำรับก็เช่นกันค่ะขายดีนะคะ ถัดลงมาจัดจ้านนิดนึงกระเพราค่ะ อันนี้ก็เป็นขวัญใจนะคะ ขาแซ่บของเราไส้อั่วค่ะนัวๆนะคะ ถัดไปเป็นลาบค่ะ ลาบนี้ก็ถามหาข้าวเหนียวกันเยอะเลยนะคะ และสุดท้ายค่ะของเราคือพริกแกงนะคะพริกแกงก็จะทานเหมือนทอดมันค่ะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ของเรามีขายนะคะ ตั้งแต่ชุดเล็กนะคะ สามสิบห้า บาทขึ้นไปนะคะ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ นอกจากนี้ยังมี take home ด้วยนะคะ คือสามารถนำกลับไปปรุงเองที่บ้านได้ และก็มีผง dip ด้วยนะคะ ที่สามารถคลุกได้ลูกเล่นเราเยอะมากนะคะ นอกจากนี้ค่ะเรายังใช้นะคะไฮไลท์คือการอบแทนการทอดนะคะเพราะฉะนั้นไขมันจะลดลงนะคะ ก็อร่อยกันได้มากขึ้นนะคะ นั่นก็คือเตาอบของเรานะคะ เปิดทุกวันค่ะที่เซ็นทรัลศรีราชานะคะ ตั้งแต่ สิบ โมงถึง สาม ทุ่มเลยนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจแฟรนไชส์ค่ะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ สี่ เก้า เจ็ด สาม สอง คุณเก๋นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ นะคะ